มีโชคจัดแล้ว มาใส่บูลงเลย เห็นบินขึ้นอยู่เมื่อกี้ดิ ร้อยครับมีโชคครับ นี่เด้ ชุดใจเย็นใจเย็น บินลงมา ต่อมาบินถือเลยวะ แต้มที่45โอ้เต็มคอครับมือนี่17หลักสังหาร โอ้หยุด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  เรียบร้อยไอ้เรื่อง โอ้ขาใหญ่กว่านกตัวนี้เอาโชคฮึบ เอา เยี่ยมก็ครับขึ้นหมานจานุกัน แต้มที่45โอ้ลายงามกว่า บินลงมาถือเลยเหรอ บินลงมาแต่ใส่บุ มาแล้ว ทางบุเลย ดีเขานี่ล่วงเลยครับ หมานครับผมมีโยก จัดแล้ว โยกเอา ไล่สวยๆครับ เสียงกลาง หลักที่3จังสีได้ วันสิบ่หมานแล้วมื้อนี้ โอ้ลายงามครับ หมานครับผม ไอ้เรื่อง เรียบร้อยแล้ว บินมาทางพุ่นละ